พอทีอาเลีย ไม่ต้องปั้นเรื่องให้เสียเวลา ทุกคนเห็นที่เธอคุยกับปูนิดแล้ว เธอตกใจมากที่ไม่ได้หลักฐานไป แล้วเธอจะให้พวกเรามองไปยังไงไปได้ล่ะฮะ นอกจากมองว่าเธอกลัวถูกเปิดโปงเธอมันเห็นแก่ตัวอยากซื้อหลักฐานมาทำลาย
ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลยนะ
แล้วเธอเอาเงินแสนมาทำไมกัน ทำไม ไม่มีคำตอบที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหม คิดไม่ทันละสิอาเลีย เธอกำลังกลัวอาเลีย เธอกำลังกลัวว่าปูนี้จะเอาหลักฐานไปให้ตำรวจ เธอถึงได้มาที่นี่นะ เพราะเธอไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธอมีส่วนร่วมกับการลักพาตัวครั้งนี้ยังไงล่ะ
นั่นมันไม่จริงนะ
เรื่องจริง เงินแสนที่เธอเอามาแลกนั่นแหละคือหลักฐาน ฉันจะเอาให้ดู นี่ไงล่ะ นี่ นี่
นี่ไงหลักฐาน นี่ไงล่ะหลักฐาน ฉันไม่ได้มาเพื่อเอาเงินให้ใครไม่ได้มาเพื่อทำลายหลักฐาน ถูกของเธอที่ฉันอยากได้หลักฐานแต่ไม่ใช่เพื่อตัวฉันเองฉันแค่อยากจะเห็นรูปเพื่อที่จะได้รู้ ว่าใครมีส่วนร่วมในการช่วยพวกโจรลักพาตัวพี่ชายและพี่สะใภ้ และเออเพื่อจะได้ร่องรอยในการตามหาพวกเขา แต่นี่อะไรอ่ะ ไม่มีใครเชื่อใจฉันเลย ทุกคนเชื่อใจแต่เธอ ยังคงเห็นฉันเป็นศัตรูไม่เลิกลายังไงล่ะฉันเข้าใจแล้ว พวกเธอนะไม่เคยเห็นฉันเป็นญาติเลยเพราะถ้าพวกเธอเห็นฉันเป็นญาติแล้วก็ คงไม่ทำกันถึงขนาดนี้จริงไหม ฉันอยากจะให้พี่ชายกับพี่สะใภ้กลับบ้าน อยากให้เขากลับบ้านอย่างปลอดภัย ฉันถึงได้มาที่นี่ยังไงล่ะ อยากให้คนในบ้านคลายความกังวลบ้างถึงไม่ได้บอกใครและทำทั้งหมดนี่เองคนเดียวและฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการลักพาตัวในครั้งนี้เลยนะได้โปรดล่ะ
ไปเรียนการแสดงมาจากไหนเนี่ยคิดจะร้องไห้ก็ร้อง แต่ไม่เห็นน้ำตาออกมาสักหยดเลย
ก็ได้ ฉันเชื่อเธอ แต่เธอต้องตอบมาก่อนอาเลีย คือผู้ชายที่เธอไปพบไม่กี่วันก่อนนั้น เขาคือใครเหรอ เธอขู่เขาด้วยนี่ แล้วก็นะ ก็ได้ ถ้าจะให้ฉันเชื่อแล้วก็บอกมาสิ ว่าเธอไปทำอะไร ในที่ที่พี่เขยโทรมาตอนฉลองวันโฮลีนะ
ฉันบอกทุกคนแล้วบุญบุญ โอ้พระเจ้า ฉันบอกทุกคนแล้วไงคะว่าฉันจ้างนักสืบเอกชนด้วยนะสำนักงานเขาอยู่แถวนั้น ฉันก็เลยไปพบเขานะ
อย่ามาโกหก
ฉันไม่ได้โกหกนะบุญบุญถ้าคิดว่าฉันโกหกเธอคุยกับเขาเลยไหมล่ะถามความจริงจากเขาว่าคืออะไรเพราะถ้าฉันพูดอย่างเดียวเธอก็คงไม่เชื่อใจฉันแน่ ฉันจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้เลย ฮัลโหล อาเลียพูดนะคะ คุณช่วยเออมาพบกันที่ถนนหลังทะเลสาบโปเวได้ไหมคะ โอเค ได้เลยยิ่งดี ขอบคุณค่ะ เขาเอบจะมาเดี๋ยวนี้แหละ ทุกคนจะได้รู้สักทีว่าความจริงใครอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวกันแน่ เออใช่ เขารู้แล้วล่ะเออเขาเพิ่งบอกฉันว่าได้เบาะแสของคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้